กลุ่มไหนพร้อมให้ตรวจยกมือเลยนะคะและออกไปต่อลูก
ตรวจโรงนอนของลูกเสือนะครับ ผลปรากฏว่ามีนักเรียนลืมกางเกงใน ลืม เสื้อผ้านะครับ แต่ได้ดำเนินการหาของกลางเรียบร้อยแล้วครับ ผลปรากฏว่าเรียบร้อยดี
ตามที่ได้รับตามที่เขาได้รับมอบหมายให้ไปตรวจโรงนอนของเนตรนารี
เล่เล่ครับตรงนี้เลยครับเสือเสือ ได้จะหลายแผ่นเลย
นี่ไงคำสั่ง
ให้นักเรียนสังเกตภาพสิ่งที่นักเรียนประทับใจจากการเข้าค่ายพักแรมครั้งนี้อะไรก็ได้มาหนึ่งอย่าง ทำลง
ก็ได้ครับที่ตรวจสอบได้ใช้ปากกา
เอาแล้วคุณชนะเป็นคนเริ่ม เอาเริ่มเลยเริ่มเลยทำเลย ทำอะไรก็ได้
แล้วแต่เลยจะไม่ร่อนก็แล้วแต่จะร่อนใครร่อน
อันนี้คืออะไรวะ
ในอำเภอบางนา เนาะถ่ายพี่โอ๋หน่อย
ไปข้างลูก หมูทอดหมูทอด อ่ะใครยังไม่ตอบ ขวดในมือได้ไง กระจกไม่มีขวด
อ้าวพอ ภาพที่ได้นักเรียนก็คือภาพที่นักเรียนทำได้หรือไม่ใช่ค่ะและสิ่งเหล่านี้เหมือนกันในชีวิตประจำวันของเรา
อ่าโอเคค่ะ ห้องไลน์ ห้องแปดห้องสองห้องแปดห้องแปดห้องหก
เฮ้ยไม่ใช่ห้าเก้า
ห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าสิบห้าห้าสิบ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 ห้า
อ่าห้ามเหยียบเส้นห้ามเหยียบเส้นลูกไปด้วยกันมาด้วยกันไปด้วยกันต้องเลยร้อยยี่สิบนะคะ ไม่ถึง
ไอ้โบ้ไอ้อาเลยกระเทย
ใครมาพร้อมใครพร้อมมาเลย
กระเทยเป็นแฟนกับ
โอ้โดนไม่เป็นเมื่อเช้าโดนตบไปแล้วอ่ะ
สิบทีห่างๆกันกางแขนออก กินด้วยลูกกินด้วย
ผมยังวะ
เอาวิดีโอบายบายได้
เนี่ยกูยังร้องวนอยู่เลยตอนมอหนึ่งร้องวนเลยกูไม่ได้ปล่อยอ่ะ
อ้าวพร้อมนี่ครูปุณอัดคลิปไปนะต้องร้องดังๆนะไปดีๆลูกดีสามารถใส่หมวกให้เรียบร้อยเร็วอ่ะพร้อมยังอยากให้สัญญาณแล้วนะร้องดีๆนะ สี่ ชม
ว่าลงใจโบเลีย งามสง่าสาวชัยทาวิโล ชมพูฟ้าธงชัยนำชัย
พูดชื่อผลไม้เด็ดขาดอ่ะใครเป็นคนทายคะลูกใครเป็นคนทายอ่ะศิวกรลูกไปยืนหันหลังอ่ะคุณไปทายอ่ะงั้นคุยทองก็ได้ไปยืนหันหลัง เออ
ครับ
ถ่ายด้วยแถวหน้ากระดาษค่ะฐานครูคือฐาน หาชื่อครูก่อนหาชื่อได้หาชื่อครูให้เจอก่อน
ไปยี่สิบห้า
แกะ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  แกะเด้
ตอบบ่อยกัน อ้าวมาสี่คน จะให้สองลูกแล้วเนี่ย ตั้งหลักให้ดี ตั้งหลักให้ดี คว่ำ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  ขึ้นเรือขึ้นเรือเออถอยหลังให้เยอะถอยหลังให้เยอะ อ้าวพร้อม เล็งให้ดีเล็งให้ดี เล็งให้ดี เฮ้ยยกไม่ถึงไปถอยหลัง ถอยหลังไปเยอะถอยหลังไปเยอะไม่ใช่ถอยถอย ดันเข้าเออไป ไปไปลง เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เล็งให้ดีเล็งให้ดี เล็งให้ดี ลงไปไป ฮึบไป ไกลแล้วไกลแล้ว ขนาดเข็มมันเนี่ย
ไม่ไหวยอมแพ้ ยอมแพ้ใช่ไหม
ยอมเปล่ายอมเปล่า ไม่ยอม
เอาไปหนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เอาโขกไหมเนี่ยไม่เอาโขก
ไม่โดน มันไม่โดนปุ่ม เอาเอาหนึ่งสองเออ กดลงถูกต้อง พร้อมยังพร้อมเอ้าลุย
ไป
เอ้ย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 
ไป
เฮ้ยถอยหลังมาดิ เฮ้ยเอ้าหนึ่งสองเอ้ยดิ
ไป
เอ้ย
ไป
เอ้ยแทงที่มืองัดแทงแทงหนึ่งสองเอ้ย
โอ้ยถ่ายไม่ทัน
แหลมเบา โอ้เข็มเข็มนะเนี่ย เอายังสี่คนสี่คนสี่คน หนึ่งสองเอ้าเอ้า
โอ้เก่งจังเลย
สองอันแล้วเนี่ยถ่ายไม่ทัน
เล่นมาดิพร้อมไป เออเจ็บเอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงตั้งหลักถอยหลังหน่อยถอยหลังท่อหน่อย เออ เออไม่ถึงเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่มาแปลกว่ามาขยิงขยิง
กัน
เอาเออเออ ถอยหลังอีกถอยหลังใกล้ๆหน่อยตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก ตั้งหลักตั้งหลัก เฮ้ยเออไป ถอยหลังอีกตัวถอยหลังไปอีกตัวตัวหลังถอยหลังถอยหลังอีก
มันตุมัน
มันมันเต็มมันเต็มมันไม่ยกไม่
มัน
เออเอาพร้อมหนึ่งสองเอ้ยไม่โดน
ได้
เอาไปเอ้ย
เอ็งถอยหลังเยอะๆดิ
เออถอยตัวเยอะเออเอาเออ ไม่ได้ เออเอาทีนี้เอาทีนี้เราบ้านได้เฮ้ยขี่ดีดีขี่ดี ขี่พลังเนี่ยเออขี่ดีดี เออ เอาละวะ ขี่ เออเออขี่ไม่เหมือนชาวบ้านด้วย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เด้งหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยถอยหลังมาดิถอยหลังหน่อย มึงอยู่หน้า เอาหนึ่งสองเอ้ยนิดนึงไกลแล้วไกลแล้ว อีกนิดนึงเล่นกันดิเล่นกันดิเอ้ยไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึงเฮ้ยเออเล่นเออ โอเค ถอยหลังไปหลังไป อ้าวพร้อมเฮ้ยเฮ้ยเอ้าไอ้นี่ไววะ
มาแล้ว เออ
ไม่ให้ไปเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง
ใครเล่าไม่รู้อ่ะ
ไอ้วินวินนิโคลาวิล่า วิน
เอาเร็วสามสี่
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาไก่จะโดนไม้เสียบ เสียบมือซ้ายเสียบ คนใส่นี้ เออ ไอ้เหี้ยมันมองไม่เห็น สีสีแดง มันไม่ได้สีเขียว เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวเป็นเขียวแล้วมันจะไหล
เอาช่วยกันทางนี้
เอาเร็วเร็วดาราเกาหลี งั้นหมด
ดีมีเพื่อนดี
คนแบก
ใช่มีเพื่อนแบก
เพื่อนผมเก่ง
กินกิน
ก่อนทักทายก่อนยกมือขึ้น ลูกเสือ
ลูกลูกเสือลองเดินแล้วครับสอนแล้วครับ
โอเคครับอ่ะภาษาที่หนึ่ง ตอนนี้ยังเซียว very good อ่ะกระดาษครับลูก
อ่ะ
นกหวีดเมื่อไหร่นะครับให้นักเรียนหยุดกิจกรรมทันทีนะครับและกลับมาเข้ายัง จุดของ
มาหาลูกค้าแถวนี้ไงเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนเวที
มันเหงาว่ะ
มันเหงา
เงียบอ้าวพร้อมไหมสามสี่อ้าวหนึ่ง รับด้วย
ไปเออเอาพร้อมไป เอ้ยดึงดึงดึงคนนี้ไป เฮ้ยอย่ายอมเลยอย่ายอมเลยโอ้ยสู้สู้
ข้างหลังแล้วเพื่อนตัว
หนึ่ง
อ๋อ ยัง หนึ่งสองสาม
โอเค เอาเร็วอีกสองลูกสุดท้ายพร้อม เฮ้ยยังไม่โดน ยังไม่โดน ยังไม่โดน เฮ้ยโอเคพอไป มามา ไปสองปุ่มเร็วเอาคนหน้า หกคนเลยแล้วอ่ะเออหกคนเลยเอา มาหัวเรื่องเองเออ เอายังเลยเอาเลยเลยเลย เน่เน่เน่ เร็ว เอาพร้อมหนึ่งสองไปไป
แทง
เฮ้ยเก่งมาก
ห้านาทีรวม
เก่งมาก
เก็บเก็บเก็บโบโบเก็บก่อนให้เก็บก่อนให้เก็บก่อน
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บแล้วเก็บไปส่งครูหมิว
เซ็นชื่อ
คนนะคน เจ็ดคนเอ้าไป เอ้ยยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อยหนึ่งสองเฮ้ยเฮ้ย อีกหน่อยนึงอีกนิดนึงยกหน่อยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลเบิ้ลหนึ่งเอ้าหนึ่งสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ห้านาทีแล้ว
เอาเร็วให้ห้าทีเร็วหนึ่งสองเอ้ย ยัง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 
อ่าเสร็จแล้วครับมานั่งตามกิจกรรมของตัวเองเลยลูก
ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย หนึ่งสอง เอ้ย โอเค
รองผู้ในการนะครับตรงนี้ อ่าหันหน้าไปทางตากล้องครับ อ่าสี่เรียงยืนเรียงเลยครับยืนทางด้าน ด้านด้านฝั่งนี้ครับเดี๋ยวรองผู้บริการเป็นคนมอบเหลือนี่นาฬิอันนี้เลยครับไปใกล้ๆครับ โอเค ได้ นับนะใครยกก่อนได้ก่อน
นับแล้วนะ
อ่าของบำเพ็ญประโยชน์ก่อนนะครับรางวัลของ How do you do ใครที่ได้ มากที่สุด ยกมือ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ นับคนเดียวนะใครได้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ลายเซ็นยกมือ ไม่มี อ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอารู้ว่าเอานี้ก่อนทีละคนทีละคน
เอาลูกเสือ
ลูกเสือรอก่อนลูกเสือรอก่อน
ลูกเสือรอก่อนลูกเสือกลับบ้านทีหลังอยู่แล้ว
ลูกเสือรอก่อนลูกเสือกลับบ้านทีหลังอยู่แล้วเอาบำเพ็ญประโยชน์ก่อน
เราเป็นประโยชน์ใคร
บำเพ็ญประโยชน์ใครได้ยี่สิบเก้าลายเซ็นยกมือ ไม่มี ยี่สิบแปดยกมือ ไม่มี
มากกว่ายี่สิบห้า
ยี่สิบห้ายกมือ เท่าไหร่ ยี่สิบห้าเลยยี่สิบหกยกมือ ยี่สิบเจ็ดยกมืออ่ะยี่สิบห้าครับยกมืออ่ะตบมือให้กับบำเพ็ญประโยชน์ครับนี่คุณพี่ไปรับรางวัลจากรองผู้บริการ ยี่สิบห้าลายเซ็นนะครับโอ้โห สถิติแรกนะครับรับจากผู้บริการรองผู้บริการครับ อ่าต้อง ต่อไปกองสอง อ่ากองสองลูกเสือ ยี่สิบแปดใครเลย มีไหม
มียี่สิบแปดไหม
ยี่สิบแปดสองสองใครลายเซ็นไม่มียี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ลายเซ็นครับยี่สิบแปดลายเซ็นยี่สิบหกยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กองสองลุกยืนมาเลยครับตบมือเพื่อนก่อนยี่สิบสี่กองสอง ของกองสองกองสองยี่สิบสี่ลายเซ็นใครเลย
กองนี้มีไหม
ไม่มีเลยเหรอร้อยสุดเลยเหรอ
อ่าเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ลูก
น้ำกองหนึ่งว่า
อ๋อเด็กไม่แกะนะไม่รู้ว่าคือรอบกองไฟนะครับ
อ่ะ
อ่ะ
ใครได้เต็มบ้างครับยี่สิบเก้าลายเซ็น
ได้เต็มไหมครับยี่สิบเก้าลายเซ็นยกมือ ไม่มี
ยี่สิบห้ายี่สิบห้ามีไหมยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
ไม่มียี่สิบสี่
อ่ะยกมือไปรับรางวัลเลยครับเออรับขนม อ่าไปรับรางวัลเลยครับตอนนี้แต่ละกิจกรรมนะครับแต่ละกิจกรรมก็น่าจะครบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เดี๋ยวให้นักเรียนครับรวบรวมใบ How do you do นะครับมาที่หัวหน้าหมู่นะครับของแต่ละกิจกรรมด้วยครับ นะคุณครูจะได้เอาไปสรุปกิจกรรมนะครับ ว่านักเรียนทำได้เต็มที่มากน้อยแค่ไหนนะครับนะมีฐานไหนที่นักเรียนไม่ได้เข้าไปนะจะได้ไปประมวลผล จัดใหม่ในปีหน้านะครับเนาะฐานไหนที่ยากที่สุดนะคุณครูจะได้ไปดูครับ เพื่อได้ปรับกิจกรรมให้เหมาะสมกับของนักเรียนนะครับ
อ่าหมดแล้วเรียบร้อย เอาลงให้เรียบร้อย
พร้อมกลับบ้านยัง ครูพร้อมกลับบ้านยัง
กลับมากเลยค่ะ พร้อมมาก
เออแล้วลูกสาว
ฟางไปเก็บไปเรียบร้อยเอาฟางไปเก็บเรียบร้อย
เร็วเร็วเร็ว